อ่ะหนึ่งสองสาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถไถฟอร์ด 6600 เข้าใหม่อีกตัวนะครับ คันนี้ก็เป็นปั๊มกลมนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ปั๊มกลมก็สวยเหมือนกันนะครับ ที่คนหากันเยอะๆก็ 6610 เสื้อลายปั๊มกลมถ้อยดีโต ตัวนี้ก็ปั๊มกลมเหมือนกันนะ ก็อยากให้ลองดูนะครับ 6600 ปั๊มกลม นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่กว่าเขา ส่วนใหญ่ถ้าเทียบทั้งแบรนด์กับปั๊มแบรนด์นะครับ 6600 มันก็ปั๊มกลมเนี่ยก็จะรุ่นใหม่กว่า นะครับ อยากให้ลองนะครับ ราคารถสวยๆ ถ้าเทียบกับปั๊มแบรนด์ทำไมรถปั๊มกลมทำไมสวยกว่าปั๊มแบรนด์ เพราะว่ารถปั๊มกลมมันใหม่กว่า นะครับ ตัวนี้ T5 นะครับ มี หลังคา มีพร้อมทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้ หน้ากระจังก็สวยดี ครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวหลังคลิปนี้ก็จะมีการทำงานของรถด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เกษตรแทรคเตอร์นะครับ อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ วันนี้จะเอารถ1,600มาลดราคานะครับ สำหรับปีใหม่นี้นะครับ ดูอันนี้เป็น 6,600 T3 นะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาก็ขึ้นตามที่ เราบอกไว้นะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ เดี๋ยวการทำงานก็เดี๋ยวเราไปดู หลังท้ายคลิปได้นะครับ อันนี้ตามสภาพนี้เลยนะครับ ก็ คัดมาลด ไม่กี่คันนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับตัวนี้ก็คือยังใช้งานได้ดีนะครับทุกอย่าง นะครับสวย นะครับอันนี้แน่นนะครับ ดู อันนี้ก็ไม่ได้ใช้งานเลยนะยังเป็น ดูซิยังแบบ ไม่มีรอยสึกเลยครับ ตัวเฟือง นะครับเดิมๆเก่านอกนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับยาง36นะครับ ตัวนี้ใส่ยาง36นะครับ ราคาโปรโมชั่นตัวนี้พร้อมกับยาง36นะครับ ถ้าเปลี่ยน กระทะพร้อมยาง30ก็เพิ่ม ตังค์นะครับ แต่เราก็จะคิดให้ราคาพิเศษนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว 6600 T3 นะครับ ครับวันนี้จะ เอามาลดราคานะครับคันนี้ ก็ราคานี้ก็สำหรับคนที่ดูคลิปนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ดูในร้านก็จะคิดอยู่ที่ 340,000 แต่ถ้าใครดูคลิปตัวนี้ก็ จะคิดอยู่ที่ 320,000 นะครับ ก็เอาพิเศษสำหรับคนที่ดู ติดตาม นะครับ คือราคานี้จะเป็นราคาล้อบางนะครับแต่ถ้าใส่ล้อหนาเพิ่มก็จะ เพิ่มตังค์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น 6600 T3 นะครับพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้มากับปั๊มกลมตัวใหม่นะครับ เครื่อง J นะครับ เครื่อง J 6600 นะครับ คือถ้าเราดูรหัสตัว 6600 เนี่ย มันจะตัวใหม่ถ้ามากับปั๊มกลมนะครับ ตัวมันจะเป็น D5 พวก D5 มันจะเป็นตัวใหม่กว่า บางทีเราเห็น D2 D2 ก็จะตัวเก่าลงแต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็อยากดูการทำงานเดี๋ยวจะมีท้ายคลิปนะครับตัวนี้ สวยนะครับ ข้างบนก็สวย ดูหน่อยนะ ขึ้นดู นี้ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับตัวนี้ 2,000 กว่าชั่วโมง ดูข้างบนก็สวยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเกษตรแทรคเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ